เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ผลการแข่งขัน แล้วก็เบื้องหลังของเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์นะครับไฮไลท์หนักๆเนี่ยมาอยู่วันเสาร์เพราะว่าทีมนำสามทีมเนี่ยทีมที่อยู่อันดับหนึ่ง สอง สามเนี่ยเขาลงเตะแล้วมันมีไม่ค่อยบ่อย ที่แบบว่าจะมีฤดูกาลไหนที่แบบมีทีมนำสามทีมที่อยู่ในอัตราแบบใกล้เคียงกันขนาดนี้ห่างกันแค่สองแต้ม
คือปกติมันก็จะมีแค่สองทีมโดยส่วนมาก
สองทีมใช่
อืม
นะครับแล้วก็ลงเตะในวันเดียวกันแบบนี้แล้วก็ในเวลาสามเวลาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวันเสาร์เนี่ยไล่เรียง
ค่ะ
ดูจ่าฝูงก่อนลิเวอร์พูลทุ่มครึ่ง
ครับ
อืม
พอสี่ทุ่มดูอาร์เซนอลใช่ไหมแล้วก็เที่ยงคืนครึ่งก็มาดูแมนเชสเตอร์ซิตี้ปรากฏว่า
อืม อืม ครับ
ลิเวอร์พูลทำได้ก่อน
ครับ
ค่ะ
ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็นี่ ลูกงัดบรรลือโลกเป็นไง
เออ คือก็นิ่งนะ
อ่า อ่า
นะฮะ คือมันเอาถูกเอามาเปรียบเทียบกับจังหวะที่การนาโชหลุดไปเมื่อวานเนี่ย
แบบเดียวกันเลยนะเออโหแต่ว่า
<laughs> เออ
ตอนที่ดาวินหลุดไปเนี่ยยอมรับเลยว่าด้วยความที่ก็แฟนลิเวอร์พูลเนี่ยด้วยความที่เป็นดาวินเนี่ย
ด้วยความที่เป็นนาวินไหม เออ
แม้ว่าช่วงหลังๆเขาจะดูมั่นใจขึ้นแล้วอ่ะแต่ว่าก็เอาใจช่วยเขาเต็มที่เลยกลัวว่ากลัวว่าจะยิงไม่เข้า
เออ
ค่ะ
คือไอ้ที่กลัวว่ายิงไม่เข้าเนี่ยโอเคทีมยิงไม่ทีมยิงไม่ได้เพราะหลุดเดี่ยวนี่ก็อาจจะเสียดายอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าเขายิงไม่เข้าเนี่ยความมั่นใจที่ดูเหมือนกำลังมาเนี่ย มันก็จะถูกกระชากกลับไปอีกอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นโอ้โหจังหวะหลุดของเขาเนี่ยเอาใจช่วยเต็มที่เลยแล้วก็โอ้โห แล้วเขายิงแบบนั้นน่ะงัดข้ามหัวประตูเข้าไปอ่ะ ก็ต้องบอกว่าประตูเนี่ยมันช่วย กระชากความมั่นใจขึ้นมาอีกเป็นเท่าตัวนะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้พี่มองว่าดาวินนูนเยสเนี่ยน่าสนใจมากๆนะเพราะว่าเขาดูเหมือนจะ ปลด
ปลดล็อก
ปลดอะไรบางอย่างออกไปจาก ใจเขาได้แล้วอะความกดดันหรือว่าความ อ่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเคย
หรืออาจจะเริ่มปรับตัวได้ด้วยกับไอ้กระแสความกดดันความคาดหวังเยอะๆ
อืม
คือตอนแรกมาอาจจะโหคนคาดหวังกับฉันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมคือดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะ
แล้วแล้วพี่เชื่อว่าความคาดหวังของแฟนกับดาร์วินนูนเยสอะมันน้อยลง ไม่ได้น้อยลงในที่นี้ว่าแบบว่าแบบบอกว่าเขาไม่เก่งนะแต่เหมือนแบบอ่ะไม่ได้แบบโอ้โหมาคาดหวังว่าเขาจะต้องเป็นเหมือนแบบฮาแลนด์เอออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ๋อแบบแบบสามสิบลูกสี่สิบลูกอ่าแต่ว่าโอเคขอให้แบบ
มันก็ทำให้ให้ดาร์วินนูนเยสสามารถเป็นธรรมชาติได้มากขึ้น
อืมนะก็เนี่ยเป็นประตูสำคัญเพียงแต่ว่าเออลิเวอร์พูลเนี่ยในภาพของเกมโดยรวมเนี่ยครึ่งแรกไม่ถึงกับดีเบรนท์ฟอร์ดก็เล่นดีด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตีเสมอได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลก็ฉกฉวยความผิดพลาดจากผู้เล่นเบรนท์ฟอร์ดแหละใช่ไหมประตูของ ซาร่านะครับที่ปล่อยพื้นที่โล่งเลยนะครับ ก็ สุดท้ายแล้วชนะไปสี่ประตูต่อหนึ่งแต่ก็อาจจะมีข่าวร้ายเรื่องปัญหาบาดเจ็บ
อ่าใช
ครับ
นะฮะดิโอ่โกโชต้า แล้วก็เคอร์ติสโจนส์นะก็เดี๋ยวคาดว่าวันนี้น่าจะรู้ว่าเจ็บหนักแค่ไหน
อืม
นะครับ ขณะที่ อ่าเดี๋ยวก็แป๊บนึงนะฮะเจอร์เก้นคล็อปอ่ะส่วนเจอร์เก้นคล็อปเขาก็ให้สัมภาษณ์เลยเขาบอกว่าก็เป็นความรู้สึกที่ผสมปนเปไปเหมือนกันนะเราเสียนักเตะไปอีกแล้วนะครับเนี่ยโชต้านี่สำคัญ
โชต้ากำลังดีเลยอ่ะ
เอ่อ กำลังดีดีมากก็หลังจากผ่านไปสิบห้าทีเราก็เล่นได้ ได้ดีขึ้นนะครับแต่ผมมองแล้วก็ โอ้โหครึ่งแรกนี่เบรนท์ฟอร์ดไม่ได้เป็นรองอะนะครับเอ่อเปิดลูกโด่งเข้าเขตโทษคุณตั้งสิบแปดครั้งอันนี้คือหมายถึงว่าการเล่นของเบรนท์ฟอร์ดนะเพราะฉะนั้นการเจอเกมเนี้ยกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยต้องใช้พละกำลังเยอะแล้วก็ต้องมีโชคด้วยเหมือนกันแล้วก็ชมผู้รักษาประตูคิวินเคเลเฮอร์นะที่ว่าลงสนามแทนอาริซงที่เจ็บ
ค่ะ
ใช่
เล่นได้ดีนะครับแม้จะเสียประตูแต่ว่าเขาก็ช่วยป้องกันประตูสำคัญสำคัญได้เอนโดก็เล่นดี นะ นี่คักโปก็ทำประตูได้นะครับก็เรื่องบาดเจ็บเคอร์ติสโจนโชต้า
อืม
เรารวมไปถึงนูนเยสด้วยนูนเยสเหมือนจะมีอาการบางอย่างในช่วงพักครึ่งก็เลยบอกคล็อปคล็อปก็เลยไม่เสี่ยงส่งลงสนามก็เปลี่ยนตัวตั้งแต่พักครึ่งเลย นะครับอ่ะแล้วก็เตรียมพร้อมเลยไม่มีเวลาให้พักมากเพราะว่าเดี๋ยววันพุธจะต้องเจอกับลูตันทาวน์อีก
ใช่
นะก็โชต้ากับโจนส์เนี่ย รอการยืนยันอย่างชัดเจนอีกครั้งว่าเจ็บเยอะแค่ไหนแต่ที่แน่ๆคือในวันอาทิตย์นี้ที่จะเตะกับเชลซี
ไม่มี
ไม่ทันแน่ๆแหละนะครับก็ส่วนส่วนดาวินนูนเยสก็เดี๋ยวรอรอเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะเพราะเท่ากับว่าการบาดเจ็บของสองคนนี้ก็ไปสมทบกับเตียโกอัลกันตาร่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับเซฟานไบเซติชอาริซงเบเกอร์เบนโดกเชอร์มาติฟโดมินิกโซโบสไลโอ้เจ็บหลาย
อืม
อืม
คนนะเนี่ย
ครับ
นะขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยเขาก็ยำใหญ่เบอร์ลี่ ห้าศูนย์ เลยนะ
โอ้โหคือ
โอ้โหยิงถล่มทลายอ่ะ
ต้องบอกว่าฮอตต่อเนื่อง
อืม ก็ เขามีในช่วงห้าเกมหลังนี่เขาชนะรวดเก็บสิบห้าคะแนนเต็มแล้วประตูได้เสียกระโดดพรวดเดียวขึ้นมาอีกยี่สิบลูกอ่ะนะครับเพราะเขายิงพาเลส
ค่ะ
ห้าศูนย์ ชนะลิเวอร์พูล
ค่ะ
สามหนึ่ง นะครับถล่มเวสต์แฮมในเกมก่อนหน้านี้ หกศูนย์ เกมนี้ถล่ม ห้าศูนย์
ครับ
มีอีกเกมนึงพี่จำสกอร์ไม่ได้แต่ว่าเนี่ยประตูได้เสียเขาเนี่ย ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ลูกเลยนะ
ค่ะ
อืม
โอ้โหแล้วอาร์เซนอลร้อนแรงสุดๆเขาบอกว่าอ่ามิเกล อาร์เตต้านะครับก็พอใจมากบอกว่าการมาเล่นที่เบอร์ลี่มันไม่ง่ายอยู่แล้วนะเพราะว่าเบอร์ลี่ก็มักจะทำผลงานได้ดีเล่นในบ้านดีแต่ว่าเราก็แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพ ผู้เล่นแดนหน้าก็เข้าขากันมากและการจบสกอร์ก็เฉียบคมนะฮะ
เขามีไปเขามีไปพลาดแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์เกมหนึ่งไง
ส่วนอ่า
อ๋อชนะชนะขออภัยชนะแต่ชนะสองหนึ่งอืม
ชนะชนะอ่า สองหนึ่งอ่าสองหนึ่งเพราะนั้น ยิงห้า
นี่ไงห้าหกสิบเอ็ด
ยิงสามยิงหกยิงสองยิงห้าใช่ไหมสิบ
เสียสองลูก
ยี่สิบเอ็ดลูกใช่
อืม
ยิงยี่สิบเอ็ดลูกเนี่ยประตูได้เสียของอาร์เซนอลตอนนี้ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นด้วยอันดับที่มันเกาะติดกันอย่างนี้แต้มใกล้เคียงกันเนี่ยไม่แน่นะประตูได้เสียอาจจะตัดสินแชมป์ได้นะ
มันเหมือนคุณนำครึ่งแต้ม
ใช่
ใช่มันเหมือนมันคุณมีครึ่งแต้มฤดูกาล
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด แปดสิบเก้า อาร์เซนอลก็ได้แชมป์ด้วยประตู ไม่ใช่แค่ประตูได้เสียด้วยนะประตูได้เลยนะเพราะประตู
ค่ะ
อืม
ได้เสียเนี่ยเท่ากับลิเวอร์พูลที่บุกไปชนะลิเวอร์พูล
ครับ
สองศูนย์ ที่แอนฟิลด์นัดสุดท้ายอ่ะ มันต้องเป็น สองศูนย์ เพราะว่าถ้า หนึ่งศูนย์ เนี่ยลิเวอร์พูลจะประตูได้เสียดีกว่า
ค่ะ
อืม
แต้มเท่ากันประตูได้เสียดีกว่าแต่ว่าถ้าเป็น สองศูนย์ ปุ๊บประตูได้เสียจะกลับมาเท่ากันแล้วอาร์เซนอลยิงได้เยอะกว่าเนี่ยปีนั้นน่ะตัดสินด้วยประตูได้เสียนะ
ครับ
นะครับ
อืมในในฤดูกาลนี้ก็ยังมีโปรแกรมหนักอยู่หนึ่งนัดนะก็คือการบุกไปเยือนแมนซิตี้อืม
ก็ ลิเวอร์พูลใช่ไหมเออไม่อาร์เซนอลใช่ไหมอืมอืม
อาร์เซนอลใช่นะฮะ
เดี๋ยวลิเวอร์พูลเองก็ต้องมีโปรแกรมเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วย
ก็ในแอนฟิลด์
ในแอนฟิลด์ใช่นะแล้วก็ทั้งสามทีมจะมีโปรแกรมเจอเกมทีมใหญ่อย่างสเปอร์สเปอร์เนี่ยเหลือเจอทั้งสามทีมเลย
อืม ครับ
นะก็อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญเหมือนกัน
อืม
นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะ
อ่าแมนยูก็จะเจอทั้งสามทีมด้วยนะฮะ
เหมือนกันใช่ไหมก็เหลือโปรแกรมเจอทั้งสามทีม
เหมือนกันนะฮะเจอกับอาร์เซนอลแล้วก็เจอกับลิเวอร์พูลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแล้วก็เจอกับซิตี้นะบุกไปเยือนบุกไปเยือนในอีกสอง matchday ข้างหน้า
เมื่อวานพี่จอมบอกแล้ว
ค่ะ
ฮะ
ว่าเจอแมนซิตี้แพ้เจออาร์เซนอลคงแพ้แหละ
คือถ้าเล่นอย่างเมื่อคืนอ่ะผมว่าผมว่าเจอลิเวอร์พูลเจออาร์เซนอลเจอ
เจอลิเวอร์พูลเสมอ แพ้หมด
แมนซิตี้แพ้หมดอ่ะเออนะ
โอ้ยแต่อย่าลืมพี่
อะไร
อืม
ต่อ
อะไร
แมนยูเจอทีมไหนมักเล่นเป็นเหมือนทีมนั้น
เออเออก็ไม่แน่ใช่ใช่เออเจอเจอลิเวอร์พูลยังเสมอได้เลยใช่ไหมที่แอนฟิลด์ด้วยทีนี้อีกคู่หนึ่งเพราะลิเวอร์พูลทำได้อาร์เซนอลทำได้ความกดดันไปอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้ว
อ่า ถูกไหมล่ะหมายความว่า เออ ค่ะ
ใช่
เที่ยงคืนครึ่งเล่นแม้ว่าจะเล่นในบ้านแต่คู่ต่อสู้คือเชลซีบอลมันคล้ายๆกับเกรดบอลมันเท่าๆกันอ่ะใช่ไหม
คือ คือไม่รู้ใครคิดเห็นเหมือนกับผมหรือเปล่านะพอเชลซีไม่มีเตียโกซิลวาเนี่ยเกมรับดูดีขึ้น
เออ โอ้เหรอเออเออไม่ไม่ทันสังเกตนะเมื่อเมื่อเกมนั้นไม่มีใช่ไหม
เออพอ ใช่ไม่มีคือคือเขาเจ็บด้วยแหละแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเตียโกซิลวาคืออายุเขาเยอะแล้วไงไม่ใช่หมายความว่าเขาไม่เก่งนะ
อืม อืม
แต่พอไม่มีเตียโกซิลวาเนี่ยผมรู้สึกว่าเกมรับของเช
ร่างกายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เกมมันไวขึ้น
ลซีอ่ะ
อ่าเออ
ดูดีขึ้นนะแล้วก็ต้านทานเกมรุกของซิตี้ได้ดีเลยทีเดียวนะ
เออ เออ
ถ้าเชลซีในวันนั้นนะคะ จังหวะโต้กลับไม่ใช่โอกาสเปลืองอะมีโอกาสปิดเกมเหมือนกันนะ
อืม ใช่ใช่
ใช่
อืม
ก็นิโคลัสแจ็กสันน่ะแหมก็ยังไม่คมจริงๆนะต้องเป็นฝ่ายไล่ตีเสมอนะราฮีมสเตอร์ลิงยิงให้เชลซีนำก่อนนะครับนาทีสี่สิบสองแล้วประตูตีเสมอของแมนซิตี้นู่นน่ะนาทีแปดสิบสามนู่นเลย
เกือบแล้วเกือบจะไป
โรดี้ โรดี้ที่ยิงประตูสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใช่นะครับและอีกหนึ่งจุดที่หลายคนพูดถึงก็คือว่าโอกาสหนึ่งๆของเออร์ลิงฮาลันด์
ไม่น่าเชื่อลูกหม่งลูกนั้นน่ะ
คือโอเคแล้วว่าเขาเคยพลาดนะครับแต่ว่าหนึ่งหนึ่งสามสี่ครั้งในเกมเดียวเนี่ยเขาพลาดหมดเลยนะมันน่าเป็นครั้งแรกที่เขาเขามีอาการแบบนี้
อืม ใช่ เขาน่าจะนอนไม่หลับอ่ะ
เหมือน
อย่างฮาลันแล้วโอกาสลูกลูกที่เดอบรอยโยนด้วยซ้ายมา
โอ้โหหลุด
ลูกนั้นต้องใส่สกอร์แล้วนะ
ใช่ อย่างน้อยมันต้องมันต้องเข้ากรอบไง
ระดับฮาลัน เออระดับ
ถ้าเข้ากรอบแล้วโดนประตูเซฟมันก็ยังว่าไปอย่างเดี๋ยวนี้เขาโหม่งไม่เข้ากรอบเลยอย่างเงี้ย
ใช่ มงหลุดกรอบไปเลยใช่ลูกก็ถือว่าเป็นวันเขาเรียกเขายังไง off day อ่ะเป็นวันแบบ
ไม่ใช่วันของเขา
เออนะเป็นไม่ใช่วันของเขา
และอีกอย่างเนี่ยผมมองว่าการที่ลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอลชนะเนี่ยมันกดดันซิตี้ด้วยทำให้ผู้เล่นหลายคนเนี่ยนะฮะเล่นท่ามกลางความกดดันที่ค่อนข้างสูง
ใช่ ใช่
อืม
ก็เป๊ปก็บอกว่าเทรนเนอร์ของแมนซิตี้เนี่ยนะครับก็บอกว่ารู้รู้อยู่แล้วว่าเชลซีสู้ได้ดี เอ่อบอลมันมาตรฐานมันสูงอ่ะนะครับเราก็ทำได้ดีมากในครึ่งหลัง แต่ว่าครึ่งแรกนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วเราก็มีเกมวันอังคารเนี้ยรออยู่ก็คือพรีเมียร์ลีกนัดตกค้าง
ครับ
นะครับจะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะก็ต้องพยายามเก็บสามคะแนนให้ได้ แล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าฮาลัน
อืม
ยิงทิ้งยิงขว้างเจ็ดเกมหลังสุดทุกรายการยิงได้แค่สองประตูโอ้โห ทีเนี้ย ผมว่าเป๊ปก็ตอบได้ดีนะเป๊ปตอบว่าฮาลันน่ะเหรออืมผมเนี่ยเล่นสิบเอ็ดปียิงสิบเอ็ดประตูเนี่ยผมจะไปวิจารณ์อะไร
มีจิตวิทยาในการตอบ
อืม
ผมจะไปวิจารณ์อะไรเขาให้คำแนะนำอะไรเขา
หนูชอบเป๊ปหนูชอบชอบเป๊ปตั้งแต่ตอนตอบตอนตอนที่กิลิชเขาไปเที่ยวอ่ะ
เออ
เออเออ
เออเขาเป็นคนตอบที่แบบไม่โยนความกดดันให้นักเตะนะ
อืม
เออเออ
อืม
ก็เออพูดถึงมันก็ถูกนะ คุณเออเนี่ยฮาลันยิงที่ก็ก็ผมเล่นสิบเอ็ด
คือ
สิบเอ็ดปีผมยิงสิบเอ็ดลูกนี่แล้วผมไปแนะนำอะไรเขาได้
คือก่อนหน้านี้มันก็มีกุนซือหลายคนที่โดนนักข่าวถามต้อนจนจนต้องตอบและกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมา
เออก็ จนหลุดอะไรเงี้ยเออเออใช่
อ่ะอย่างเอริกเทนฮากเนี่ยไปตอบคำถามเกี่ยวกับเจดอนซานโชเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่เลย
ซานโชเออ ใช่
อืม
เพราะว่าคุณโดนนักข่าวต้อนแล้วคุณหาทางออกไม่ได้
กลายเป็นเรื่องใหญ่เลย
ค่ะ
อืมอืม
แต่ว่าเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยเขาโดนต้อนก็จริงแต่ว่าเขาหาทางออกได้ไง
แล้วมันเป็นการหาทางออกที่นักข่าวแบบโอเคไม่ถามละ
เออ เออคือ
เออใช่
คือนักข่าวเขาต้องคงต้องการแบบเฮ้ยเอาเลยมันจะวิจารณ์ลูกทีมว่าไงวะอะไรเงี้ยเอาไปเล่นเป็นข่าวได้
อืม คือชาววัยไหวพริบของเขามันไม่ได้อยู่แค่ในสนามนะเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยมันอยู่ที่นอกสนามด้วย
เออเออ ใช่
มันอยู่ที่เอ่อวินาทีที่โดนจ่อไมค์ถามด้วย
อืมเออนะ
<laughs> เออ
ก็เนี่ยแหละนะครับแล้วก็ส่วนโรดี้ก็ผิดหวังนะแล้วก็ชมเชลซีว่าวางแผนการเล่นมาได้ดีนะครับแล้วก็ สุดท้ายแล้วก็คือฤดูกาลยังเหลือยาวไกลแหละตอนนี้แมนซิตี้ก็คือต้อง จริงๆพวกเขายังต้องพึ่งยังพึ่งตัวเองได้อยู่นะถ้าเขาชนะทุกเกมอ่ะ
ก็
อุ้ย
แมตช์สำคัญมันอยู่
ชนะทุกเกมมันยังต้องลุ้นอาร์เซนอลนะฮะใช่ไหม
ใช่ มันอยู่ที่แมตช์ที่ไปเยือนแอนฟิลด์ไง
ค่ะ
และมันอยู่ที่แมตช์ที่เขาจะต้องรับมือกับอาร์เซนอลด้วย
เออ อ๋อถ้าอย่างนั้นก็คือมีโปรแกรมเจอกันเองด้วย
ถูก
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าชนะทุกเกม
ก็คือต้องต้องตัดแต้มคู่แข่ง
ชนะทุกเกมก็คือเข้าป้ายเป็นแชมป์แต่ว่าต้องชนะทุกเกมนะ
เออ ใช่ แต่แต่ปัญหาของซิตี้เนี่ยนะครับยังมีลุ้นทุกรายการนะตอนเนี้ย
เออ เออ
ตัดคาราบาวครับออกไปเนี่ยสามแชมป์ที่พวกเขาเคยได้แชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วน่ะยังอยู่ในเส้นทางการป้องกันแชมป์หมดเลย
อืม ใช่ใช่
ลุ้นป้องกันแต่ว่าก็ไม่ใช่งานยากแม้อย่างเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมแรกก็คว้าชัยมาแล้ว
ใช่ใช่โคเปนเฮเกนสามหนึ่ง
หรือแม้กระทั่งเกมในศึก เอฟ เอ คัพคู่แข่งก็ไม่ใช่ยากอ่ะ
เออ
อ่ะถ้าสมมติว่าผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายของ ยู ซี แอล ได้เนี่ยเราไม่รู้ว่าคู่แข่งของเขาในรอบแปดทีมคือใคร
อ่า ใช่อาจจะไปจับเจอของแข็ง
ดันไปเจอเรอัลมาดริดขึ้นมาแล้วก็ยุ่งเหมือนกันนะ
อ่า
อ่าๆก็จริงก็จริงก็จริง
อ่ะถูกไหม
ใช่ก็แต่
เออ
อันนี้ต้องทำบุญละแต่ปกติซิตี้นี่บุญมาดีนะ
ว่าด้วย แต่ว่ารู้ เออจับสลากมักจะดีรู้กันแต่ว่าฤดูกาลที่แล้วเขาก็ ผ่านฉลุยผ่านได้ทั้งหมด
ค่ะ
ไปเป็นทริปเปิลแชมป์ได้นะส่วนมาริซิโอโปเชติโน่เนี่ยโอ้โหปลื้มกับลูกทีมเลยนะเทรนเนอร์ของเชลซีอ่ะโอ้พอใจอย่างยิ่งเลยโชว์ฟอร์มได้ดีแล้วก็สปิริตเกมนี้แสดงออกให้เห็นเลยว่าเชลซี
อืม
เป็นทีมที่แบบเล่นเล่นด้วยความเป็นทีมจริงๆนะ แล้วก็การเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมเนี่ย ยากสุดๆ แต่ว่าเราทำได้นะ เกือบชนะด้วยนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นเกมที่เรียกความมั่นใจนะ
ค่ะ
ปลุกปลุกเร้าความกระตุ้นนี่ยกนิ้วให้เลย เพราะว่าเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้ก็จะเจอลิเวอร์พูลนัดชิงลีกครับเป็น
ใช่
เออ
เดิมพันสำคัญของโปเชตติโน่เลยนะ
จะอยู่หรือไปก็นัดนี้นี่แหละ
คือ
ก็ก็แต่ว่าถ้าสมมติไม่ได้ก็คงคงไม่เลวร้ายถึงขนาดโดนปลดมั้งหรือเปล่า
อ่ะพี่ชี่ว่าถ้าอ่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันมันกราฟมันดีขึ้นเพราะว่ายันเสมออา
เออเออเออ เออเกมนี้ใช่ไหม
ซิตี้ได้ไงถ้าเกิดว่าเกมกับซิตี้เกิดแพ้หมดรูปแล้ว
เออแล้ว แล้วเกมนั้นไปแพ้ลิเวอร์พูลอีกเออก็อันนั้นนี่อาจจะมี
ไม่ได้แชมป์อีกนี่
ก็
สิทธิ์
คุณก็ยอมให้เขาสิให้เขาได้แชมป์
ก็ยอมได้ได้ก็ ยอมแล้วอ่ะมาเอาเลย
อืมโอเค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 
มันขึ้นอยู่กับว่า รูปเกมจะเป็นยังไงด้วย
เออถ้ารูปเออ
คือถ้ารูปเกมแพ้ลิเวอร์พูลเละเหมือนตอนที่เจอกันที่แอนฟิลด์นะ
อืม
ค่ะ
ผมว่ามีโอกาสที่จะเก้าอี้ร้อนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ก็เป็นไปได้
เออ
อ่ะทีนี้เนี่ยวันเสาร์เนี่ยเคลียร์ไปหมด
ค่ะ
ไฮไลท์ของคนทั้งโลกอยู่ที่วันอาทิตย์
อืม
ที่เคนนิเวิร์ธโรดนะทุกสายตาเนี่ยเรียกว่า
แม่
เกมต่อให้เตะดึกแค่ไหนบางประเทศเนี่ยอาจจะเตะตีสี่เขาต้องตั้งเวลาตั้งนาฬิกาปลุกขึ้นมาดู
ครับ เออ
เพราะเขาอยากดูว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะ ยังฟอร์มร้อนแรงไหมในปี สองพันยี่สิบสี่ ยังไม่แพ้ใครนะ
ค่ะ
ครับ
โอ้โหนี่ยิงอีกแล้วหกเกมติดแล้ว
โอ้ สามสิบเจ็ดวินาทีเอาจริงๆห้นูอะออกมาดูไม่ทันลูกแรกอะ
โอ อืม
มัวแต่ไปทำกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กอยู่เออแล้วก็แบบกะว่าเอ้ยบอลกำลังจะมาแล้วเดี๋ยวจะวิ่งมาดู
ก็แก๊กก็แก๊ก เออเออ
โทรศัพท์เด้งบอกแหละว่าลูกแรกมา
เออเร็วมากอืมอืม
แล้วก็รีบวิ่งมาดูภาพช้า โอ้โหแบบมาไวมากสามสิบเจ็ดวิแล้วก็กะว่าโอ้โหอย่างนี้ความมั่นใจมาแน่นอน
แล้ว ในในรายการ Soccer Party เนี่ยเรากำลังจะโยนเข้า เรียกว่าปกติรายการ Soccer Party เขาจะจัดก่อนเกมพักครึ่งหลังเกม
เออ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ช่วงนั้นอะช่วงครึ่งแรกเนี่ย เกมเริ่มเตะแล้วก็กำลังจะโยนแล้วกำลังจะโยนแล้วกำลังมันมันต่อเนื่องมากำลังจะโยนแล้วว่าอ่าเดี๋ยวไปชม
ก็ยังไม่โยนใช่ไหม
แล้วก็เฮ้ยเอ้ยยิงเพราะนั้นถ้าใครไปดูย้อนหลังเนี่ยจะเห็นเจ๊ดำกับพี่จอมเนี่ยลุกขึ้นมาเฮเลย
อ่า
วินาทีสดๆเลยนะครับ
คือฮอยลุนเนี่ยเพื่อนไม่จ่ายให้นะแต่ว่าลูกแรกที่ได้มาเมื่อวานกองหลังลูตันอ่ะอภินันทนาการให้
กำลังใจให้ โอ้โหหวานเจี๊ยบ
โอ้คือใส่พานให้ยิ่งกว่าผู้ร่วมทีมจ่ายกับฮอยลุนอีก
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
ฮอยลุนบอกว่าเพื่อนๆดู
เอาแบบนี้
เวลาคุณจะจ่ายผมมาจ่ายแบบนี้ผม
เอาแบบนี้ขอแบบนี้
เออ
ผมจะจัดให้คุณเองเออ
เมื่อวานบูโน่อะไรก็ไม่รู้จ่ายบอลแต่ละลูกใช่ไหม
ใช่นะฮะโอ้โหจ่ายให้แบบพอดิบพอดีเป๊ะเลยหลุดเข้าไปแต่หลุดประตูก็ยิงเข้านะฮะและลูกที่สองเนี่ยนะกานาโชวอลเล่เจตนายิงนะครับแต่ว่าบอลไปเข้าหน้าอกลูกนั้นเนี่ย
เออ เออ เออใช่
แม้ว่ามันจะเป็นความผิดพลาดของผู้เล่นลูตันก็จริงแต่ต้องชมฮอยลุนนะ
เออ โอ้ใช่
ปฏิกิริยาดีมากอะคือ
ดีใช่
เขาบอกเขาตั้งใจนะ
ถ้าเป็นคนอื่นอะมันอาจจะแบบอ้าวอ้าวตกใจอันนี้คือแบบเขาตั้งใจสะบัดเลยอะ
ได้ ตั้งใจตั้งใจตั้งใจสะบัดแบบแดะอกปึ้งเข้าไปเลย
อืม
ใช่
แล้วเขาก็ให้สัมภาษณ์ถึงลูกนี้เหมือนกันว่าเขาเขาตั้งใจเขาเห็นบอลมาแล้วเขาก็พยายามควบคุม
อืม
ด้วยหน้าอกอะสะบัดไป
คือถ้าใครได้ดูไฮไลท์หรือว่าได้ดูคลิปเนี่ยก็จะรู้ว่าเขาเนี่ยตั้งใจแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันเป็นสัญชาตญาณกองหน้า
เออเออ
จริง
เออ
นะใช้อกทำประตูก็มีไม่บ่อยนะครับ
ค่ะ
อืม
อ่ะก็ เออแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอหลังจากที่นำสองศูนย์ตั้งแต่เจ็ดนาทีเนี่ยไปโดนสองหนึ่ง
หนูขอตั้งคำถามนิดนึงได้ไหมแมนยูเนี่ยเวลาเสมออยู่
ว่า อ่า
หรือตามเนี่ยบางทีจะชอบเล่นดีกว่าเวลาเป็นบอลนำไหม
เออ อ๋อคือแบบ
เหมือนชอบผ่อนเกม
ถ้าเกิดต้องเร่งจริงๆก็เหมือนเร่งได้
ใช่แต่เล่นได้ประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีแล้วสุดท้ายก็จะเนี่ยแล้วพอเมื่อวานลูตันน่ะเขากดเข้าใส่นี่โงหัวไม่ขึ้นเลยนะ
อืม เออ เออ โอ้โอ้โหแบบบอลทะลุแบบ
คือ คือแมนยูเนี่ยถ้าเป็นมวยต้องบอกว่าโดนไม่ได้
อ๋อ
โดนแล้วมีอาการ
เออมีอาการเหมือนคาง
ผมเห็นลักษณะอย่างนี้หลายแมตช์ละนำสองลูกอย่างนี้เนี่ยนะฮะแล้วมีหลายแมตช์ที่กลับมาแพ้ก็มีนะ
เออ เออ เออ
กลับมาเสมอก็มีในฤดูกาลปัจจุบันเนี่ย
เออ เอ้ยโคเปนเฮเกนตอนนั้นก็นำไม่ใช่เหรอกลับมาแพ้ใช่ไหมอืม
นะฮะ ใช่ก็นำกลับมาแพ้ นะคือโดนแล้วมันเหมือนแบบจิตใจนักเตะในทีมฝ่อยังไงก็ไม่รู้ชอบกล
อืมอืมอืม
นะฮะแต่มีหลายเกมที่แบบโดนนำไปก่อนกลับมาชนะก็มีนะอย่างเกมที่เจอกับวิลล่าเนี่ย
ค่ะ
อืม
เอาได้เอานอนไม่ได้
อืม แม้แต่ล็อบเอ็ดเวิร์ดผู้จัดการทีมลูตันทาวน์นี่ งานดีจริงนะ
โอ้โหแล้วเมื่อวานอ่ะ
หล่อแบบดูมาด
อ๋อ
เออดูเดี๋ยวนี่นี่นี่เป็นไงพี่ชี่ไหนช่วยวิจารณ์หน่อยในมุมมองของ
อ่า สู้สามีหนูไม่ได้
อ๋อ อันนี้พูดเองนะ
หนูพูดถึงเดวิดเบคแฮมไง
พูดแล้วนะ
เออ
อ๋อ
เป็น
แหมพี่กุยก็
เป็น เป็นสามีของหลายๆคน
เออ
โดยเฉพาะแฟนบอลผู้หญิงที่เริ่มดูบอลในยุค เก้าสิบ
ก็จะมีคำว่าสามีแห่งชาติอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอ้แต่ล็อบเอ็ด
ค่ะ
ใช่
เวิร์ดนี่หล่อจริง
หล่อหล่อใช่แล้วก็แท็ก
เนอะ
หน้าตาดีหน้าดี
ติกดีด้วยนะเมื่อวานเนี่ยเออ
แท็กติกดีแล้วก็เล่น จริงๆแล้วลูตันก็ เขาไม่ซับซ้อนมากนะต่อ
คือเขาเขาก็บุกบุกแบบทื่อๆอ่ะ
คือจังหวะที่เขา เออก็คืออ่ะออกปีกโยนออกปีกโยน
ใช่
แต่แต่หนึ่งอย่างอ่ะคือเขาวิ่งกันแบบวิ่งสุดอ่ะแล้วเขาไล่กันไม่มีหมดเลยนะ
เล่นวิ่งไล่ ก็เขาใช้พลัง
ไม่รู้เอาแรงมาจากไหน
ถามว่าหมดไหมก็หมดในครึ่งหลังแหละ
เขาเขาหมดเขาคือเขา
อืม
เขาเอาเป็นอ่าเขาเอาพลังเก้าสิบนาทีเนี่ย แบบว่าไม่มีสงวนเลยคือเอามาใช้ให้หมดหมดเมื่อไหร่คือหมดเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าอย่างโดตี้ไอ้เจ้าตัวแบ็กซ้ายอ่ะตัวซ้ายที่ครอสบอลน่ากลัวน่ากลัว
อืม อืม โดนเปลี่ยนออกไงหมด
หมด ช่วงหลังโยนก็ไม่แม่นละโยนสเปะสปะละหรือว่าไอ้เจ้าทาฮิชองอ่ะ วิ่งจนโอ้โหวิ่งจนหมดเหมือนกันก็ต้องเปลี่ยนออกเพราะนั้นก็คือเขาก็เขาก็ใส่แบบ
อืม
ใส่ให้หมดไปเลยนะเพราะนั้นถ้าวิ่งขนาดนี้มันวิ่งครบเก้าสิบนาทีไม่ไหวหรอก ใช่ไหมฮะ
อืม
ก็ต้องเปลี่ยนตัวนะ
คือใครที่เป็นแฟนแมนยูก็อิจฉานะนักเตะแมนยูวิ่งอย่างนี้บ้างไหมอะ
มีไหมเขาก็วิ่งนะ
คือมันไม่เหมือนกันอะคือรู้ด้วยความมุ่งมั่นของลูตันเขาเยอะกว่า
โอ้โหดูเมื่อวาน
โอ้แล้วเมื่อวานลูกอ่ะพอลูตันแมนยูฟาวอ่ะลูตันปุ๊บเล่นต่อเลยนะ
เออ
ใช่ใช่ใช่เอาให้ได้
ไม่มีวอลแวร์ไม่มีอะไรเลย
คือเขามีความกระหายที่จะเอาประตูไง
อืมโอ้
แมน
ส่วน
โหแล้วแล้วแล้วแฟนๆในสนาม
ยูไนเต็ด
อืม
ก็กระ
อ่า
ปลุกเร้าเต็มที่
แมนยูไนเต็ดก็จะมีภาพอย่างเกมที่ชนะวิลล่าน่ะมีมีให้เห็นเหมือนกันแบบว่าแบบฮึดวิ่งอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นอย่างนี้ทุกเกมไง
อืม ใช่ อืม
ก็โอเคสุดท้ายแล้วก็ใจหายใจคว่ำหน่อยครึ่งหลังจริงๆแมนยูไนเต็ดดีขึ้นคือ หมดครึ่งแรกเนี่ยคือระฆังช่วยชัดๆเลยนะ
ครับ
ระฆังจังแก้งช่วยไว้เลยอ่ะครึ่งแรกอ่ะ พอมีเวลาได้ตั้งหลักในช่วงพักครึ่งกลับมาเนี่ยแมนยูไนเต็ดก็ เรียกว่าไงดักต่อยอ่ะเออ
ต้องบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยช่วงท้ายๆเนี่ยมันเล่นยากด้วย เพราะว่าคาเซมิโร่ไปโดนเหลืองแก่ๆเกือบจะแดงไอ้จังหวะ
อืม
โอ้โห
นั้นน่ะ
ไอจังหวะนั้นอะ
หนูคิดว่าแดงแล้วจริงเพิ่งจะโดนเหลืองไปไม่นาน
กรรมการทดไว้แล้ว ลูก ลูกนั้นถ้าให้เหลืองอีกครั้งหนึ่งก็ให้ได้แหละเพียงแต่ว่าใน
อืม
การตัดสินของกรรมการบางทีเขาโอเคเขาทดไว้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าคุณฟาวล์อีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะแรงหรือเบานะคุณเหลืองแล้วนะคุณ
ครับ
อืม
อืม
ออกนะเพราะนั้นช่วงพักครึ่งเนี่ยเปลี่ยนเลย
แล้วก็มีแม็กควายอีกคนหนึ่งที่ก็ที่ก็โดนเหลืองไปด้วยแล้วก็ไม่รู้มีปัญหาการบาดเจ็บหรือเปล่าลุคชออีก
อ่ามากกว่า ใช่ใช่ ต้องเปลี่ยนอ่า
ก็เปลี่ยนตัวตั้งแต่ก่อนที่จบพักครึ่งเลยอะไรแบบเนี้ย
ชอเปลี่ยนตั้งแต่ใช่ใช่
อืมนะคือการโดนใบเหลืองของคาเซมิโร่แล้วก็แม็กควายมันต่างกัน
อืม
คาเซมิโร่เนี่ยผมก็ ผมก็เห็นเขาโดนใบเหลืองทุกเกมเลยนะ
อืม
เขาเขาบางทีหนูว่าเขาเข้าช้าไปหนึ่งจังหวะ
ช้าไปใช่ไหมอ่า
มันมันเข้าช้าด้วยและอย่างแท็กติกของแมนยูก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรที่จะให้
อ่า เหลือคนเดียวเหรอ
มิดฟิลด์ที่ขนาบข้างคาเซมิโร่เนี่ย
เออ ดันขึ้นไปเออ
ขึ้นสูง
อืม
มันกลายเป็นว่าเหลือเขาคนเดียวพอ
มันจะเหลือคนเดียว
พอบอลของคู่แข่งเนี่ยมันทะลุจาก แผงกองหน้าแล้วมาสู่แผงกองกลางมันกลายเป็นว่าเหลือคาเซมิโร่คนเดียว
อืม อ่าเมื่อวานไมนูก็คือขึ้นไปสูง
อืม
ใช่
ใช่
ใช่ไหม
คือมันเป็นแบบนี้แทบทุกเกมนะฮะพอมันเป็นแบบนี้แทบทุกเกมมันกลายเป็นว่าคาเซมิโร่โดนใบเหลืองทุกเกมเลย
อ่าอ่า อ่า
นะครับส่วนแม็กควายที่โดนใบเหลืองเพราะว่าไปพรวดเอง
อืม
เอากองหน้าเบอร์เก้าของเขาไม่อยู่
อ่าอ่า
แต่คือจังหวะนั้นอะคาเซมิโร่อะก็ปล่อยมาก่อนนะเพราะแบบ
อืม
อืม
ฉันฟังไม่ได้แล้วจ้าเออ
ไฟไฟไม่ได้ใช่ใช่นะ
อืม
อ่ะก็เดี๋ยวก่อนไปดูเทนฮากแล้วก็ล็อบเอ็ดเวิร์ดเนี่ยว่ายังไงก็ไปฟังทัศนะจากพี่จอมบอบูก่อน
ค่ะ
นะครับ
เออ กว่าจะชนะได้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รากแทบแตกนะครับกว่าจะคว้าสามแต้มกลับออกมาจากบ้านของทีมน้องใหม่อย่างลูตัน เปิดตัวได้ดีนะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแค่เจ็ดนาทีแรกเนี่ย ขึ้นนำห่างมาแล้วเนี่ยสองประตูรับนำไป สองศูนย์ ไอเราก็คิดว่าโหเกมนี้หวานเจี๊ยบขนมกรุบสบายๆน้องใหม่เล่นในบ้านก็เท่านั้นแหละวันนี้น่าจะมีชัยแบบ โอ้แบบแบบสี่ศูนย์ สามศูนย์ ห้าศูนย์อะไรแบบอย่างนั้นอะ ที่ไหนได้นะครับกว่าจะเอาตัวรอดกลับออกมาเนี่ยสะบักสะบอมเลยทีเดียวนะสองประตูแรกที่ได้เนี่ยนะครับมาจากความผิดพลาดของคู่แข่งทั้งสองลูกเลยแล้วก็แมนยูเนี่ย เล่นได้ดีในช่วงสักประมาณสิบนาทีแรกกระทั่งไปโดนตีไข่แตก นะหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหจวนไปเจียนมาป้อแป้ปั่นป่วนนะครับลูตันเขามาโอ้โห นะเขามาแบบเป็นพายุเลยเข้ามาเป็นระยะเดี๋ยวมาเดี๋ยวบุกมาอีกเป็นชุดๆนะก็เกมรับ ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กแม้ว่าแฮร์รี่แม็กควายจะอยู่ไม่จบเกมเอาจอห์นนี่อีแวนลงมาแทนเนี่ยโอเคเกมรับถือว่าทำหน้าที่ได้ดีแต่ตรงกลางเนี่ย เบรกเกมของลูตันไม่อยู่ฟูลแบ็กก็ ไปป้องกันลูกเปิดจากริมเส้นซึ่งเป็น ลูกถนัดของลูตันเนี่ยไม่อยู่ก็ยังดีที่ลูตันก็ได้แต่ครองบอลบุกใส่แต่จังหวะสุดท้ายมันก็ไม่ได้เหมาะเหม็งอะไรมากครึ่งหลังนะครับหลังจากที่เอาคาเซมิโร่ออกแล้วก็ส่งสกอตต์มักทูมิเน่ลงมาเราจะเห็นว่า แมนยูใช้มิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยนะเป็นคอบบี้ไมนูลงไปยืนต่ำเลยแล้วก็เอาบรูโน่แฟร์นันเนี่ยถอยลงไปยืนช่วยกันอีกคนนึงก็ดึงจังหวะครองบอลได้มากขึ้นเกือบที่จะได้ประตูที่สามเนี่ย ประมาณสัก สามสี่ ครั้งบรูโน่คนเดียวเนี่ยสองครั้งเลยนะหลุดเดียว หลบผู้รักษาประตูแล้วก็ไปยิงติดกองหลังของ ลูตันที่พุ่งมาสไลด์ได้ทันแล้วก็มีอีกจังหวะหนึ่งบรูโน่ซัดเต็มข้อนะครับบอลก็ถากเสาไปนิดเดียวนะแล้วก็มีจังหวะของ ราซุสฮอยลุนนะลุ้นทำแฮตทริกก็ยิงไปติดผู้รักษาประตูของ ลูตันแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายมากจังหวะหลุดเดี่ยวของอเลฮันโดกานาโชเลี้ยงหลบผู้รักษาประตูแล้วแต่ไปไม่พ้นสุดท้ายยึกยึกยักยักก็ไม่ได้ยิงนะครับ แมนยูยังมีปัญหาอยู่นะฮะเรื่องของจังหวะจบจังหวะสุดท้ายครึ่งหลังอาการดีขึ้นก็จริงนะครับแต่ก็เกมโดยรวมเนี่ย ถือว่าเป็นรองลูตัน อย่างไรก็ตามฮะฟอร์มการเล่นอาจจะดูกระท่อนกระแท่นแต่ก็ยังถือว่าได้ผลการแข่งขันที่ดีนี่ก็ชนะในพรีเมียร์ลีก สี่เกมติดต่อกันเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้เลยนะแล้วก็ที่สำคัญ เดือนกุมภาพันธ์ยังไม่เคยแพ้ใครนะฮะแล้วก็ทั้งปีไม่ใช่ทั้งปีตั้งแต่ต้นปีพูดแบบนี้ดีกว่านะครับตั้งแต่เปลี่ยนศักราชใหม่เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ แมนยูยังไม่แพ้ใครเลย <laughs> แต่ แต่ฟอร์มแบบนี้คงอีกไม่นานนะฮะตอนนี้ก็ถือว่า มีลุ้นสร้างความหวังจุดประกายให้กับแฟนๆนะฮะลุ้นอันดับห้าและก็อาจจะลุ้นอันดับสี่ก็ต้องไปดูคู่แข่งอย่าง คู่ขับเคี่ยวนะครับอย่างวิลล่ากับท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยนะส่วนแมนยูต้องดูครับว่าจะยืนระยะได้นานขนาดไหนครับ
อ่ะ
ชอบความพี่จอมก็อีกไม่นาน
เมื่อวานพี่ก็นั่งอยู่ข้างๆพี่จอมนี่แหละนะก็ก็เป็นเกมที่ก็ ก็บริหารหัวใจนะ
เออจริงค่ะ
ผม ผมอยากรู้ว่าจังหวะที่แมนยูหลุดไปสี่ สามสี่ลูกแล้วก็ยิงไม่เข้าพี่จอมสบถคำว่าอะไรออกมาบ้าง
อ่า โอ้ก็ออกอากาศไม่ได้ ออกอากาศไม่ได้
<laughs> ผมเชื่อว่าแฟนบอลแมนยูเนี่ยจังหวะที่หลุดเดี่ยวเข้าไป สามสี่ ลูกจากบรูโน่สอง
เออเออ
กานาโชหนึ่งดาโล่หนึ่งแล้วก็ฮอยลุนที่หลุดเข้าไปยิง
เออ เออ
ยิงลูกนั้นอะ
ติดเซฟอีกหนึ่ง
เออ
โอ้โหผมผมเชื่อว่าแฟนบอลแมนยูหลายคนเนี่ยสบถเหมือนกัน
เอาจริงๆไหมหนูหนูไม่นั่งดูไฮไลท์แบบอย่างตั้งใจอะไอ้ลูกกานาโชหลุดแล้วพยายามจะล็อกหนีผู้รักษาประตูอะ
เออ
มันขนาดนั้นมันยิงไม่เข้าได้ยังไง
อืมแต่พี่ว่าไอ้จังหวะก่อนหน้านั้นที่เขาใครที่แตะหลบแล้วยิงแล้วโดนบล็อกอ่ะ
บรูโน่บ
บรูโน่
บรูโน่
รูโน่
ค่ะ
นั่นแหละไอ้จังหวะนั้นมันเกิดขึ้นก่อนไงมันเลยอยู่ในอาจจะอยู่ในความคิดของการ์นาโชใช่ไหมเพราะเขาแตะหลบ
ก็น่าเข้าอ่าอ่า
ใช่
มุมเดียวกันเลย
อ่า
แตะหลบแล้วถ้ายิงก็อาจจะเอ้ยเดี๋ยวโดนสไลด์สกัดเหมือนพี่อ่ะเขาเลยล็อก
อืม
อืม
ทีเนี้ยเขาถนัดขวา
อืม
<laughs> เขาล็อกมาเข้าซ้ายพี่จอมก็บอก มันจะล็อกมาเข้าเท้าไม่ถนัดทำไม
ก็ถ้ายิงขวาไปเลย
ก็นั่นแหละก็เผอิญว่าจะมีกรณีของบูโน่ก่อนให้เห็นไง
อ่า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 
คือเดชะบุญนะฮะท้ายเกมเนี่ยไม่โดนตีเสมอ
เออ
จริงค่ะ
ลูกโมงอย่างลูกเตะมุมของลอสบาร์คลีย์ลูกนั้นโอ้โหไปชนคานนิดเดียวเท่านั้นอ่ะ
ใช่ใช่โอ้ ใช่
ผมบอกเลยนะครับถ้าหากว่าลูกนั้น เข้าขึ้นมาแล้วโดนแบ่งแต้มเนี่ยนะฮะแฟนแมนยูจะนอนไม่หลับเมื่อคืน
เละ ดูไม่
แล้วคือสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันมีได้ลุ้น
ไม่จืดดูไม่จืด
top four มากขึ้นด้วย เพราะว่าท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อวันเสาร์ไปพลาดท่าแพ้กับวูฟมา
ใช่ อืม อืม
อืม
คราวนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า เฮ้ย โอกาสของแมนยูที่จะลุ้น top four มันยังมีนะอันเนี่ยผลวันเสาร์นะคะลิเวอร์พูลที่เราบอกไปแล้วชนะเบรนท์ฟอร์ด สี่หนึ่ง อาร์เซนอลชนะเบอร์ลี่ ห้าศูนย์ แอสตันวิลล่าชนะฟูแล่ม สองหนึ่ง อันเนี้ยจริงๆแมนยูอ่ะเชียร์ฟูแล่มกันนะ แฟนแมนยูนะนะ
อืมอืม
ครับ
แล้วก็นิวคาสเซิลกับบอร์นมัธเสมอกัน สองสอง ฟอเรสต์ชนะเวสต์แฮมนะคะ สองศูนย์
อืม
วูฟแฮมตันค่ะชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ถึงถิ่นเลยนะ สองประตูต่อหนึ่ง แล้วก็แมนซิตี้เสมอกับเชลซี หนึ่งหนึ่ง
อ่าวัน
อืม
เออ
อาทิตย์
วันอาทิตย์ก็มีไบรตันนะคะชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ห้าศูนย์ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยเอ่อถูกไล่ออกตั้งแต่นาทีที่ สิบสาม
สิบ เอ่อ
อ่าโดยประมาณ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนาทีที่สิบ
อ่าแล้วก็
แล้วก็เช็ควี
เช็ค วีเอ
อาร์
อาร์ กว่าจะโดนไล่ออกจริงๆนาที สิบสามแล้วก็กลายเป็นว่า
ก็ลูกนี้น่าจะโดนใบแดงสักสามใบอ่ะดูแล้ว
คือก็
โอ้โห
จริงเข้าอันตราย
เสียบ
เมสันโฮเกตแบบ
เสียบมิตมะแรงเกิน
เออแต่ดีนะมิโตมาไม่เจ็บนะ
คือเสียบขา เสียบเนี่ยไม่ใช่ข้อเท้าไม่ใช่หน้าแข้งนะต้นขา
มันเหนือหัวเข่าอ่ะ
มันเสียบยังไงของเขาเหนือหัวเข่าขึ้นมาเกือบถึงโคนขาหนีบอ่ะ
เออ
ค่ะ
แล้วก็ลูตันทาวน์แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอ่ะหลังจบเกมเนี่ยเอริกเทนฮากพูดว่าไงก็บอกว่าเรามีโอกาสที่ดีหลายครั้งนะมันน่าจะเป็น
ค่ะ
สามศูนย์ สี่ศูนย์ แต่ว่าก็เสียโฟกัสไปสมาธิหลุดแล้วก็ ยอมรับว่าชนะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคือชนะแบบเหนื่อยใจส่วนล็อบเอ็ดเวิร์ดส์นะครับ
ครับ
อืม
เทรนเนอร์ของลูตันเนี่ยก็ บอกว่าจุดสำคัญเลยคือเสียสองประตูแรกเร็ว
ครับ
อืม
มันเลยแบบกลับมายากนะก็อาจจะก็น่าหงุดหงิดเขาบอกว่าเขาก็ด่าลูกทีมไปเหมือนกันนะอืมเลยคงเป็นในช่วงจริงๆจบครึ่งแรกนี่ไม่รู้จะด่าอะไรลูกทีมนะเพราะเล่นขนาดนั้นแล้วอ่ะใช่ป่ะ
อืม คือเขาไปด่าตรงที่ไม่มีสมาธิในช่วงต้นเกมไง
ในช่วงต้นเกม
อืมอืม
เออ
ใช่ไหมอาจจะติงติงไว้อ่ะก็ลูตันยังเป็นทีมที่ถือว่าอันตรายนะเวลาเล่นในบ้านพี่จำได้เลยไบรตันโดนไป
ครับ
สี่ศูนย์ น่ะ
ค่ะ
ครับ
ทีมอย่างไบรตันน่ะนะครับ
อืม
โอเคก็ถือว่าตัวรอดไปได้นะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อ่าอันนี้ตารางคะแนนนะครับก็ทำให้เห็นภาพแล้วแหละครับว่าไอ้สามทีมบนเนี่ยก็คือกลุ่มลุ้นแชมป์
ครับ
ก็
ใช่
นะ
สามสามทีมขอหนึ่งในการคว้าแชมป์แล้วก็อีกสามทีมขอหนึ่งกับโควต้าไปพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
ที่ที่การันตี
ใช่ เออนะฮะ
ใช่
อ่า
วิลล่านะมีสี่สิบเก้าแต้มนะสเปอร์มีสี่สิบเจ็ดแต้มนำแมนยูที่อยู่อันดับหก
ใช่
สามแต้มนะฮะ
มาแล้วนะอ่า
นะฮะคือแมนยูเนี่ยถ้าอยากจะมีแต้มเหนือสเปอร์นะ ลุ้นให้สเปอร์สะดุดอีกหนึ่งนัดยังไม่พอเพราะว่าการที่มีแต้มเท่ากับสเปอร์ยังไงคุณก็เป็นรองเรื่องประตูได้เสียอยู่แล้ว
ใช่ ประตูได้เสียไปด้วยแต่
ประตูได้เสียแมนยูตอนนี้บวกหนึ่ง
เพิ่งเพิ่งจะ
บวกหนึ่ง
นะคะ
บวกหนึ่ง
เอง
ข้างบนเขาบวกเป็นสิบกว่าสามทีมบนเขาบวกสามสิบกว่าแล้ว
<laughs> ใช่
อืมแมนยูบวก
อืม
อืม
หนึ่งน่ารัก
ก็ อันดับห้ายังมีโอกาส
คือคือด้วยความที่แมนยูไม่ค่อยออกเสมอไงคะถ้าไปดูเนี่ยทุกทีมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตั้งแต่แข่งมาแมนยูเสมอน้อยสุดนะเสมอสอง
อ่าใช่ เนี่ยเสมอสองนัดเอง
เสมอน้อย
ลูก
อืม
สุดและ
ก็คือไม่ชนะไปเลยก็แพ้ไปเลย
เอออืม
ชนะแบบกระจุ๋มกระจิ๋มอะแต่เวลาแพ้
เออ
เออ
มาทีนึงคือแพ้มาก็โดนไปเยอะ
เออ
อืม
นะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา